รุ่นที่ 2 ต่อจาก UNO ครับ โดยที่เราจะมาดูที่วิธีการเล่น DOS กันเลยนะครับ สำหรับวิธีการเล่น DOS นะครับ อันดับแรกคือ ผู้เล่นเริ่มต้นผู้เล่นจะได้ ไพ่คนละ7ใบครับ เราก็จะสมมุติว่าเราแจกไพ่คนละ7ใบนะครับ มีกี่คนก็แจกคนละเท่านั้นเลยนะครับ เสร็จแล้ววิธีการเล่นนะครับ เราก็จะ เล่นแบบเราจะมีวิธีการเล่นได้หลายแบบครับ โดยวิธีการเล่นหลักๆ คือเราต้องจับคู่ ตัวเลขให้เหมือนครับ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าผม มี7กับ9ครับ สมมุติว่าในมือผู้เล่นมีดังนี้นะครับ มี7มี5มี3มี5เราต้องจับคู่ตัวเลขให้เหมือนกับในนี้ครับ อย่างเช่น กรณีนี้เราสามารถเอา7คู่กับ7ได้ครับ อย่างนี้คือเราก็จะได้ ทิ้งการ์ดของเราให้น้อยลงครับ โดยเป้าหมายของเกมนี้ก็คือต้องการจะทิ้งการ์ดให้น้อยลงที่สุดครับ เพื่อที่จะได้ มีคะแนนเยอะแล้วก็เป็นผู้ชนะในเกมนี้นั่นเองครับ ทีนี้มันจะมีกรณีพิเศษอยู่2กรณีครับ คือกรณีแรก ถ้าสมมุติว่า เป็นกรณีสีเหมือน สมมุติว่า ตรงนี้เป็นเลข1นะครับ แล้วผม วางอันนี้เป็นเลข1เพราะว่าเครื่องหมายนี้หรือเครื่องหมาย sharp เป็นเครื่องหมายที่จะสามารถเลือกเป็นเลขอะไรก็ได้ในสีนั้นๆครับ ถ้าคนที่เคยเล่น UNO หรือว่า เกมอื่นแล้วมันจะมีเครื่องหมายคล้ายอันนี้อยู่ครับ โดยที่ถ้าเราได้กรณีนี้ แล้วเราจะสามารถเก็บไปแล้วก็วางลงใหม่ได้1ใบครับ หลังจากนั้นเราสามารถวางไพ่ในมือเป็นกองใหม่ได้เพิ่มอีก1ใบครับ อันนี้เป็นกรณีที่1ครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่2เราสามารถบวกเลขได้ด้วยครับ อันดับแรกถ้าเป็นบวกเลขแบบธรรมดา เช่น ถ้าเราจะจับคู่กับ9ครับ ถ้าเราลง8บวก1ก็จะได้9อันนี้ก็จะเป็นกรณีแบบธรรมดาครับ ก็คือเราสามารถเก็บแล้วก็ลงใหม่ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีพิเศษคือเรา รวมเลขกันแล้วสีเหมือนกันเป๊ะทั้ง2อันนะครับ ก็เช่นกรณีนะครับ สมมติว่า ตรงกลางมี3กับ5แล้วผมลง 1กับ ตัวชาร์ปนะครับ อันนี้ถ้าสมมติเป็น4ก็จะได้ว่า1บวก4ได้5สีเป็นสีแดงเหมือนกันครับ ในกรณีนี้ ผู้เล่นที่ทำคอมโบนี้ได้จะสามารถ การ์ดก็จะถูกเคลียร์ทิ้งครับ แล้วก็จะเอาการ์ดใหม่ออกมาวางหลังจากนั้นก็จะสามารถทิ้งการ์ดออกจากมือได้1ใบครับ แล้วก็ผู้เล่นทุกคนที่ไม่ใช่คนที่ได้คอมโบ จะต้องจั่วการ์ดเพิ่มคนละ1ใบครับ ส่วนวิธีการเล่นรวมๆนะครับ ก็คือทุกคนก็จะได้การ์ดคนละ7ใบ หลังจากนั้น วิธีการเลือกคนเล่นคนแรกก็คือ การที่ว่าเราเปิดไพ่มาแล้วไพ่เบอร์ไหนมีเลขมากสุดอย่างอันนี้10มีเลขมากสุดก็จะได้ไพ่10เป็นคนที่ได้ไพ่10เป็นคนแรกครับ สุดท้ายนะครับ เมื่อมีผู้ชนะในแต่ละตาเราก็จะเอาคะแนน มาวัดกันครับว่าใครได้คะแนนถึง 200 ก่อนจะชนะ โดยคะแนนเราก็คิดง่ายๆครับ จากที่ว่าสมมติว่า เราชนะแล้วเพื่อนมีการ์ดในมือเท่านี้เท่านี้เราก็เอาคะแนนมารวมกันครับ โดยอันนี้จะ คิดคะแนนตามเลขครับ แล้วก็อันนี้จะมีคะแนนพิเศษครับ เดี๋ยวสามารถดูคะแนนได้ตามคำอธิบายนะครับ นอกนั้นใครได้ 200 คะแนนก่อนก็ชนะครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อแล้วก็ มีกติกาพิเศษอยู่กติกาหนึ่งครับ ก็คือเมื่อถ้าเป็นอูโน่เมื่อคนเหลือไพ่หนึ่งใบก็จะพูดว่าอูโน่ใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าเกิดเหลือไพ่สองใบ จะพูดว่า DOS ครับจะตะโกนว่า DOS แล้วถ้าเกิด ใครที่ไม่ตะโกนแล้วเพื่อนจับได้ก็จะจั่วการ์ดขึ้นมา2ใบนั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแล้วก็สอนการเล่นเกม DOS ครับ ขอบคุณครับ